Welcome back Thailand มายินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Furious Rides วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถที่เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของความแข็งแกร่ง ความอิสระและไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบไม่จำกัด นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Hammer รถขนาดใหญ่ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการลุยหนัก การเดินทางไกลและการใช้งานในสไตล์มอเตอร์โฮมอย่างแท้จริงใครที่กำลังมองหารถคันเดียวที่พาไปได้ทุกที่ นอนได้ทุกทางและใช้ชีวิตบนถนนได้แบบเต็มรูปแบบ คลิปนี้ห้ามพลาด ทันทีที่มองเห็น สองพันยี่สิบหก Hammer ภาพลักษณ์ภายนอกของรถคันนี้ให้ความรู้สึกดุดัน แข็งแรงและทรงพลังแบบไม่ต้องพยายามตัวรถมีขนาดใหญ่โครงสร้างตัวถังออกแบบมาเพื่อความทนทานเป็นหลัก เส้นสายเหลี่ยมสันชัดเจนสะท้อนความเป็นรถสายออฟโรดอย่างแท้จริง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมให้ความสว่างสูงเหมาะกับการขับกลางคืนหรือเส้นทางทุรกันดาร กันชนหน้าขนาดใหญ่ถูกเสริมความแข็งแรง รองรับการติดตั้งวิน ไฟเสริมหรืออุปกรณ์ลุยต่างๆได้อย่างลงตัว ด้านข้างของ Hammer แสดงถึงสัดส่วนที่บึกบึนซุ้มล้อขนาดใหญ่ครอบล้อออฟโรดไซส์ใหญ่ พร้อมยางเส้นอหอนาที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหินหรือทางภูเขาความสูงจากพื้นมากพอที่จะผ่านอุปสรรคได้สบาย เส้นสายด้านข้างเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มือจับประตูขนาดใหญ่ใช้งานสะดวก แม้ในสถานการณ์สมบุกสมบันและยังเหมาะสำหรับการติดตั้งบันไดข้างหรือแร็กเสริมสำหรับสายเดินทาง ด้านท้ายของ สองพันยี่สิบหก Hammer คืออีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับสายมอเตอร์โฮมพื้นที่บรรทุกด้านหลังมีขนาดใหญ่และเปิดโล่ง สามารถปรับแต่งได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเตียงนอนพับได้ ตู้เก็บของโต๊ะพับหรือแม้แต่ชุดครัวขนาดเล็กสำหรับการเดินทางหลายวัน ไฟท้ายเลดให้ความชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน โครงสร้างด้านท้ายแข็งแรงรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเหมาะกับการใช้งานหนักและการเดินทางไกลแบบไม่ต้องกังวล เมื่อเปิดเข้ามาภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Hammer จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความแข็งแรงที่ผสมผสานกับความสะดวกสบาย ภายในออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานจริงในระยะยาว เบาะนั่งขนาดใหญ่รองรับสรีระได้ดีช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ทางไกล เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง วัสดุหุ้มเบาะมีความทนทานเหมาะกับทั้งการใช้งานประจำวันและการลุยหนัก แดชบอร์ดและคอนโซลกลางออกแบบมาให้ดูแข็งแรงแต่ทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางกล้องรอบคันและการควบคุมระบบต่างๆของรถได้อย่างครบถ้วนหน้าจอผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ที่จำเป็นอย่างชัดเจน พวงมาลัยขนาดใหญ่จับถนัดมือให้การควบคุมที่มั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ก็ตาม พื้นที่เบาะหลังของ Hammer ถือว่ากว้างมากผู้โดยสารนั่งสบายมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเหมาะกับการเดินทางเป็นครอบครัวหรือเป็นกลุ่มเพื่อน จุดเด่นคือพื้นที่ภายในสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่พักผ่อนหรือพื้นที่นอนได้ง่าย เบาะสามารถพับหรือจัดเรียงใหม่เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานแบบมอเตอร์โฮมได้เป็นอย่างดี ในมุมของ Motorhome Lifestyle สองพันยี่สิบหก Hammer ถือว่าเป็นฐานรถที่ยอดเยี่ยมมาก ตัวรถรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เสริมแผงโซลาร์เซลล์ ระบบไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์ภายในตู้เย็นขนาดเล็กเตาไฟฟ้าหรือจุดชาร์จอุปกรณ์ต่างๆทำให้สามารถใช้ชีวิตบนรถได้จริงในระยะยาว เหมาะสำหรับสายแคมป์สายลุยหรือคนที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง ด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก Hammer ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งและพลังเป็นหลัก เครื่องยนต์หรือระบบขับเคลื่อนให้แรงบิดสูง เหมาะกับการลากจูงและการบรรทุกหนัก การออกตัวมั่นใจแม้จะมีน้ำหนักสัมภาระจำนวนมาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยเพิ่มความสามารถในการผ่านเส้นทางยากๆได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นทางชันทางลื่นหรือเส้นทางออฟโรดเต็มรูปแบบ ช่วงล่างของ Hammer ถูกปรับจูนมาให้รองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี แต่ยังคงความนุ่มนวลในระดับที่เหมาะสม ทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยจนเกินไป ระบบกันสะเทือนช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดี แม้จะขับผ่านทางขรุขระพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมรถง่ายขึ้น ลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะยาว ระบบความปลอดภัยของ สองพันยี่สิบหก Hammer ก็จัดมาแบบครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบช่วยเบรกระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติกล้องรอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองแม้ Hammer จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่การออกแบบระบบขับเคลื่อนและการจัดการพลังงานทำได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกลต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อใช้ความเร็วคงที่บนทางหลวง มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ สำหรับ สองพันยี่สิบหก Hammer คาดว่าราคาจำหน่ายจะอยู่ในช่วงประมาณ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนและออปชันที่เลือกหากมีการตกแต่งหรือดัดแปลงเป็นมอเตอร์โฮมแบบเต็มรูปแบบราคาก็อาจเพิ่มขึ้นตามอุปกรณ์และการตกแต่งที่เลือกใช้ โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Hammer คือรถที่เหมาะสำหรับคนที่รักอิสระ รักการเดินทางและต้องการรถที่พร้อมพาไปได้ทุกที่ ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือการใช้ชีวิตแบบมอเตอร์โฮมรถคันนี้ให้ทั้งพลังความทนทานความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สำหรับวันนี้ Furious Rides ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรีวิว สองพันยี่สิบหก Hammer ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Furious Rides แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ